มาเจอกับพ่อครัวหัวป่าก์พาทำพาเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ศูนย์ทวียนต์ ตอนนี้เราจะมาออกรถ เจ้า Nmax เข้าไปข้างในเลย มีคนตายพวกรถ
อืม อืมคันใหญ่มากเลย ลองนั่งดูดิเออเพื่อจะเปลี่ยนใจเพิ่มอีกตังค์นิดหน่อย เออ อืม เดี๋ยวแต่ รีวิวกันนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงมาแล้วเออ เออ